Good morning วันนี้วันที่3แล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน นะวันนี้ทำอะไรกัน
ทำหล่อ
วันนี้เราจะไปทำหล่อทำสวยกันที่คลินิกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคลินิกน่าจะชื่อคลินิกปลื้มนะคะ อยู่ที่กังนัม
ปลื้มนี่คือภาษาเขาหรือภาษาเรา
ไม่รู้ว่าเขาอ่านกันอย่างนั้น <laughs> อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะนัดหมอไว้ประมาณ 11 โมงนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปทำหน้าทำสวยแล้วก็เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่าคลินิกเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตั้งแต่การเดินทางจากโรงแรมเราเนี่ยเดินทางไปคลินิกเนี่ยไปยังไงนะคะแล้วก็ตอนเช้านี่เดี๋ยวอาจจะหาอะไรรองท้องก่อน แล้วก็วันนี้อาจจะไปมีช้อปปิ้งที่เมียงดงนะคะ เราเริ่มจาก DDP นะคะ ไปอุจิโร สามกาเพื่อไปต่อสายสี เบอร์ 3จะไปลงที่อุจิโรสามกานะคะ เพื่อจะไปต่อรถไฟสายสีส้มเบอร์ 3 เราลงจากสถานีสายสีเขียวอุนจิโรสามกาเพื่อจะไปต่อสีส้มนะคะ สีส้มเราจะไปทางนี้ นี่ เพื่อจะไปลงที่ซินซา แล้วก็ต่อสายสีแดงอีกทีหนึ่งถึงจะถึง อันนี้น่าจะเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดเร็วที่สุดตามดูจากในแมป นะคะ ไปทางนี้นะคะ แล้วก็ไปลงซินซา เราจะมาเริ่มต้นที่สถานี330แล้วเราก็จะไปลงที่ซินซากันนะ ซินซา แล้วก็ตรงไป สถานีสีแดง ต่อสถานีสีแดงนะคะ เราก็ไปทานเฟอร์สีแดงต่อ เพื่อจะไปลงสถานีชินโนฮยอน ในสายสีแดงนะคะ อีกประมาณสัก3สถานีนี่จากสถานีสีแดงค่ะไป ลง เพื่อจะไปขึ้นรถไฟสายสีแดงนะคะ อันนี้คือต้นสถานีซินซาค่ะ ทางเลยค่ะ เพราะเราอยู่ต้นสถานีไปอีก2สถานีเพื่อลงชินโนฮยอนนะคะ ลงสถานีชินโนฮยอนแล้วนะคะ แล้วก็จะไปทางออกที่7จะเป็นทางออกที่คลินิกอยู่ ทางออก7ทางออกที่7นะคะ ชื่อกังนัม station อันนี้คือย่างกังนัมเลย เนี่ยเบอร์เกอร์ก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยมั้ง นี่ดันกินอยู่ฝั่งขวามือนะคะ และเราก็เดินตรงไปจนกว่าจะเจอ ร้านมูซินซา พอเจอมูซินซาอยู่ตรงนี้เราก็เลี้ยวขวาเข้าซอยนี้ไปเลย เนี่ยค่ะ ถ้าเจอรูปปั้น สีขาวอยู่ข้างหน้าตึกนี่ค่ะปลื้มคลินิกอยู่ข้างหน้านี่เลยอยู่ชั้น2ใช่ค่ะ ที่เป็นสีชมพูชมพู นี่ก็ขึ้นไปชั้น2ได้เลยค่ะ ตึกอยู่ตึกข้างหลัง ชื่อร้านปลื้มคลินิกอยู่ชั้น2คลินิกน่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะที่เป็นสีสีอยู่หลังรูปปั้นสีขาวเราจะขึ้นไปชั้น2ที่จองไว้คือลงทะเบียนก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้ว ถึงแล้วค่ะ เข้ามาข้างใน ก็ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ไปเช็คอินตรงข้างในก่อน มีบาร์ฟรีค่ะ มีบาร์ให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะคนเยอะใหญ่มากค่ะ คลินิกใหญ่มากค่ะ มีล่ามไทยด้วยนะคะ อันนี้ปรึกษานะคะว่าจะทำอะไรก็จะมีผู้ปรึกษาภาพคนทำสวย จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ ก่อนทำบริการดีมากค่ะ
ขนมแล้วก็อันนี้เป็นน้ำผลไม้ค่ะเย็นๆเลย
ขอบคุณค่ะบริการดี
ดื่มได้เลยค่ะเผื่อหิวนะ บอกหนูได้นะคะอยากได้เพิ่มนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็รอสักครู่นะคะคุณแม่เดี๋ยวรอตอนนี้หนูล็อกห้องข้างในไว้ให้อีกหนึ่ง
จุดที่ล้างหน้า ก็สะอาดสะอ้านดี มีไดร์เป่าผมมีที่หนีบผมให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ทำหน้าเสร็จแล้วเราก็ไปหาข้าวกินกันนะคะโอ้กว่าจะ consult เสร็จก็เป็นชั่วโมงอยู่เพราะเรามากัน4คนนะคะ แล้วก็อันนี้เรากำลังเดินอยู่ย่านกังนัมนะคะเพื่อจะไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่าง เดินหาร้านบุฟเฟ่ก่อนแล้วก็กินบุฟเฟ่เสร็จ เราก็จะไปเดินต่อเมียงดงนะคืนนี้ นะคะโหทำหน้าอยากจะบอกว่าถามว่าดีไหมดีแต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บเจ็บมาก นะคะแต่ราคาโบท็อกที่นี่จะถูกกว่า ในไทยค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่กังนัมกันนะคะ อ๋อ นี้เราก็จะเดินไปร้าน บุฟเฟ่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ถูกร้านไหม นี่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ เดินขึ้นเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวพี่กินข้าวเสร็จแล้วจะไปอยู่ใช่ไหมลูก นั่งรถผมแล้วพี่เอาการไปด้วยนะ เดี๋ยวเข้าห้อง
บุฟเฟ่อ้าวทำไมเป็นบุฟเฟ่ pork อ่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นราคาบุฟเฟ่นะคะ
เอาถุง เดี๋ยวแบกเดิน
ถ้าเป็นหมูอย่างเดียว 15,900 ก็ full course ไปเลยก็ได้มั้งเนาะ 21,900 มีหมู
มันชื่อร้านหมูมันน่าจะมีหมูเดียวเนี่ย
มี <laughs> เหมือนนะเราอะ
เมื่อยไหมเมื่อยก็ยองยองหน่อย
เขามีเนื้อไหมอะลุง
น่ากิน
หมู เขามีเนื้อไหมอะลุง
มีเนื้อแบบ
เนื้อ
เออไอ้ผักนี้เป็น signature เขาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ใบงามไหม ร้านเดียวอันนี้ meat
เลย This
meat โอ้ meat โอเคมีเนื้อวัวอยู่ในนี้ค่ะ
เป็นสไลด์
โอเค ไปดูดิดีจังเลย ของกินเยอะมาก
ไม่ไกลนี่
ดูในห้างใช่ปะล่ะไม่ดูในช็อปใช่ปะ
เอาเลยลูก
นี่อันนี้เนื้อสไลด์ค่ะมีไก่ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ เจ้าค่ะเอากับข้าวมาให้ เอาไหมอ่ะ มันฟรี มาม่าต้มไก่ โอ้ย 1,500แล้วเหรอ ใช่ปะ มาดู เดี๋ยวเรากินกันก่อนนะ ก็มีของกินเยอะอยู่ค่ะ เราเสร็จจากกังนัมเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปห้างชินซาเกะเราจะไปดูเสื้อมาดี้แล้วก็แบรนด์ต่างๆของเกาหลีที่ห้างดู นะคะเพราะว่าน่าจะมีหลายยี่ห้ออยู่ในนั้นหลายยี่ห้อไม่ใช่หลายแบรนด์อยู่ในนั้น แล้วก็เราจะเดินทางโดยรถไฟสีน้ำตาลเนาะ จาก ลาย9นะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะลาย9นะคะ สถานีอันนี้น่าจะชื่อชินโนฮยอน แล้วก็ไปลงอะไรนะ
จะลงโคศกบัส
สถานี bus terminal
Express Bus Terminal
Express Bus Terminal แค่สถานีเดียวแล้วเราก็จะไปห้างชิซาเกะกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในห้างมีอะไรบ้าง โอเคไป คนเยอะมาก เขาไปได้สองฝั่ง
ฝั่งนี้มัน
เป็น express ใช่ไหมแปลว่า
เฟส
แบบเร็วกว่า
แบบเร็วกว่า terminal กำลังจะเดินขึ้นไปทางออกนะคะ เราจะเจอห้างชิซาเกะ เข้าไปได้เลยค่ะ เราจะไปที่ห้างขายแบรนด์เนมของเกาหลี แล้วก็แบรนด์เนมทั่วๆไปอะค่ะ จะมีที่ห้างนี้หมดเลย ไม่ใช่ห้างนี้นะ ห้างนี้จะขายเสื้อผ้าถูก ใช่ไหมห้างนี้จะขายเสื้อผ้าแฟชั่นถูก
จะเป็นใต้สถานี
ใต้สถานีโอเคก็เนี่ยใครจะมาซื้อซื้อได้เลย
เขาจะเรียกว่าโคศกบัส
แบรนด์เนมแบบ เป็นเหมือนประตูน้ำบ้านเราปะ
ใช่ประมาณนั้น
ที่สถานี Express Bus Terminal เขา
ไม่มีแบรนด์เลยนะ
ไม่มีแบรนด์ no name ตัวละ 10,000 วอนโอ้น่ารักเนาะ
ที่ ไม่มี
ถ้าแบบใครเสื้อผ้ามาน้อยๆ ก็แวะมาที่นี่ซื้อได้เลยค่ะ ถ้าแบบไม่เน้นแบรนด์
ไม่
อันนี้มาแล้วก็จะถึงห้างชีเซเกะค่ะ อันนี้ก็จะขายแบรนด์เนมพวกเช่นมาดี เหลือ20ตัวจัดไปมาดิในห้างคนเยอะมาก นี้จะเป็นแนวโลโก้ของที่นี่นะคะ เราก็เลยมาดูมาดิ ที่นี่ เอมิสที่นี่ก็มี อันนี้จะเป็นแบรนด์ street ของที่นี่ทั้งหมดเลย อยู่ชั้น8มาที่ชั้น8ได้เลยนะคะ ถึงเมียงดงแล้วค่ะกับไกด์
ไกล ไกลแบบไหน
<laughs> วันนี้เรานั่งรถบัสมาเมียงดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นย่านเมียงดงนะคะเฮ้ยเธอเสื้อแมวเสื้อหมาเนี่ยเอาปะไลท์เวิร์ก
ระวังสะดุด
ของที่นี่ซื้อขนม มีแบบแบรนด์เยอะมาก มาเดินเล่นกันได้นะคะ คนเยอะมาก ช็อปใหญ่มาก ผิดโอลิฟยัง อันนี้อะไรไอ้มันน่าจะเป็น
หอมอันนี้หรือเปล่าคะ
นี่ของฝั่งนี้ปลานี่ปลา นี่อะไรอ่ะตอก กินเยอะมาก ชีส sausage
มันไปมันคืออะไรครับ เป็นไอติมหมอหรือเป็นอะไร
fish ไม่ได้หมอ
เป็นไอติมหมอหรือเป็นอะไร
เออใช่ไอศครีม
โมจิไอศครีม
ไอติม
ไปปั๊มเลย
ไหน โมจิปั้นสดครับ เอาไปไหนแล้วอ่ะ เราจะกินโมจิปั้นสด มีผลไม้ 5,000 วอนค่ะ แล้วก็ข้างในสอดไส้ไอติม 7,000 วอน อุ้ยไอติมเขาเป็นได้นี่เลยเนาะ ไอติมเป็นก้อนเลย
ตรงนี้ไม่เป็น
แสดงว่าเนื้อต้องนุ่มแน่นอน กินด้วย โมจิ
Yeah, okay.
อืม